สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เพิ่งลงจากรถทัวร์นะฮะ รถที่ข้ามจากตัวฝั่งฮ่องกงมาก็ตอนนี้ก็มาถึงตัวฝั่ง Shenzhen ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นท่ารถธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงต้องไปทำเรื่องของตัวพิธีการเรื่องของตัววีซ่านะครับชั่วคราว เอาล่ะ แล้วก็ตอนไปพาไกด์คนจีนเพื่อนคนจีนเรานะฮะ ก็ให้ไปแวะซื้อของนิดนึง นะฮะ ก็เดี๋ยวซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวทำวีซ่ายังไงเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งจีนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากด่าน เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ สุด ผู้คนก็เยอะแยะเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่เมือง Shenzhen แล้วเรากำลังจะหาโรงแรมอยู่นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังกันแล้วกันไปโรงแรมยังไง ก็ หลังจากนั้นนะฮะเราพอออกจากท่า ผ่านด่านแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือครั้งแรกผมว่าไปแท็กซี่ perfect ที่สุด ก็ คนเยอะเหนื่อย ขึ้นมาได้หลายขั้น โอเค เดี๋ยวเจอกันต่อฮะ โอเคครับ ก็ตอนนี้มาถึงโรงแรม ที่พักนะครับ ชื่อโรงแรมนี้ นะครับ ก็กำลังจะเดิน เข้าไปดูข้างใน นะครับห้องถึงโรงแรมที่พักแล้วนะครับ ก็ จะใกล้ๆโซนรถไฟฟ้าด้านหลัง โอเค